สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาแกะการ์ดเกมสุ่มของโปเกมอนนะครับ โปเกมอนการ์ดเกมสุ่มนี้นะครับผมก็ได้มาจากเซเว่นนะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นครับซื้อของครบ 70 บาทต่อ 1 ใบเสร็จนะครับเราจะได้การ์ดโปเกมอนสุ่ม 1 ซองนะครับเพื่อนๆระยะเวลา 28 กุมภาพันธ์ถึง 7 มีนาคมนะครับ
Okay.
เพื่อนๆอย่าพลาดหาสะสมนะครับใน 1 ซองนะครับอันนี้จะมี 5 ใบนะครับเพื่อนๆส่วนอันนี้ใน 1 ซองจะมี 6 ใบนะครับซองเขาจะมีคละลายกันนะครับเพื่อนๆซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงมี 5 กับ 6 นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆเขาก็จะมีบอกนะว่ามีการ์ดนะครับเขาจะมีทั้งหมด 196 แบบนะครับเพื่อนๆแล้วมีบวกแบบพิเศษอีกนะครับซึ่งก็จะมีระดับธรรมดา ระดับ U ระดับ R ระดับ RR ไปจนถึงระดับ HR นะครับเพื่อนๆก็จะมีหาง่ายหายากนะครับการ์ดนี้ก็มาจาก Made in Japan นะครับเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นการ์ดกันนะครับ ว่าเราจะได้ระดับพิเศษระดับที่หายากหรือเปล่านะครับ เห็นว่ามีการ์ดวิบวับด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเริ่มจากซองสีชมพูนี้ก่อนนะครับ ในนี้จะมี 5 ใบนะครับเพื่อนๆ
Okay.
มาลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อนๆ เราจะได้การ์ดที่หายากหรือเปล่านะครับ ใบแรกก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบัตร Battle VIP นะครับ เป็นระดับ U นะครับ เป็นระดับธรรมดานะ ใบต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เมโลเอต้านะครับ ใบต่อไปนะจะเป็นการ์ดอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนูเมล่านะครับ ซึ่งระดับนะเพื่อนๆเขาจะมีบอกระดับที่มุมด้านล่างนะครับเพื่อนๆ การ์ดต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับ เมลตันนะครับ ใบสุดท้ายจะได้การ์ดอันนี้นะครับ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับ กาล่าจิกูซากุมะ ซองต่อไปนะครับ แล้วเปิดมาซองแรกเราไม่ได้วิบวับกันเลยนะครับเพื่อนๆ ได้แต่การ์ดธรรมดาเลยนะ ได้แต่เกลือ ครับซองต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดคอสสควิเซอร์นะคะ เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับซากุระบิใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับ เอเลซันนะครับ ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ได้การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆใบสุดท้ายของซองนี้เราได้การ์ดอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะเพื่อนๆ โดราเมชิยะนะครับ
Okay.
ซองต่อไปนะครับ เปิดมามีแต่เกลือหมดเลยอ่ะสองซองแล้วอ่ะ ซองต่อไปเราจะได้อะไรเอ่ย เราได้ใบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับ โนก็จินะครับ ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆถุงมือฟองน้ำนะ ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับปาลูลูนะครับ การ์ดต่อไปเราได้ใบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดโทเกเดมารุนะครับ ใบสุดท้ายของซองนี้เราได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะเพื่อนๆเอเนโคนะครับ เปิดมา3ซองมีแต่เกลือ แล้วระดับที่หายากระดับ rare เราจะเจอไหมครับ ซองต่อไปนะครับเพื่อนๆซองต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับพลังงานจู่โจมแบบฟิวชั่นนะครับ ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ
เฮ้ยวิบวับมาแล้ว
เฮ้ยได้ระดับ R นะครับเพื่อนๆนี่เลย เราได้ระดับ R นะครับเพื่อนๆเป็นสตาร์มีนะครับหูยสวยเหมือนกันนะ วิบวับวิบวับเลยนะครับ นี่วิบวับใบแรกมาแล้วมาแล้ว
Okay.
3ใบสุดท้ายนะเพื่อนๆเราได้การ์ดอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับโมคูริวนะครับ ใบต่อไปเราได้การ์ดอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะเพื่อนๆเอเลซาร์นะครับ ใบสุดท้ายเราได้การ์ดอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดอาโกจิมูชินะครับเป็นการ์ดธรรมดานะ เปิดมา3ซองได้การ์ด R มา1ใบแล้วนะ ซองที่4ครับเราจะได้การ์ด R อีกหรือเปล่านะ หรือเราจะได้การ์ด SR หรือการ์ดที่หายากหรือเปล่าใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้ครับได้การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆใบต่อไปเราได้การ์ดอันนี้ครับ
เฮ้ยวิบวับมาอีกแล้ว
เฮ้ยได้การ์ด R อีกแล้วสตรินเดอร์ นี่เลยครับเพื่อนๆโอ้ยวับสวยเลยนะ เงาสะท้อนแสงเลยนะครับได้มา2ใบแล้ว ใบต่อไปเราได้การ์ดอันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆใบต่อไปได้การ์ดใบนี้ครับ
Okay.
ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะซ้ำนะครับเพื่อนๆนี่ได้ซ้ำมาแล้วนะใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับเปิดมา4ซองเราได้การ์ดที่มา2ใบแล้วนะครับมาดูซองที่5นะครับเพื่อนๆเราได้การ์ดที่หายากหรือเปล่าอ่ะแกะไปก็ลุ้นไปเหมือนกันนะเนี่ย ใบต่อไปเราได้การ์ดอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ ใบต่อไปได้การ์ดใบนี้ครับ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยได้การ์ด R อีกแล้วครับเพื่อนๆนี่วิบวับเลย การ์ดเขาก็สวยดีเหมือนกันนะเพื่อนๆเงาสะท้อนแสงเลยนะใบต่อไปนะครับเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ ได้การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆใบต่อไปได้การ์ดอันนี้ครับ อันนี้ก็การ์ดธรรมดาเหมือนกันนะ ใบต่อไปได้การ์ดใบนี้เลยครับการ์ดธรรมดานะครับซ้ำอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ เปิดมาได้การ์ด R มา3ใบแล้วนะครับเรายังไม่ได้ SR เลยนะหรือการ์ดที่หายากๆเลยนะครับ ใบต่อไปนะเพื่อนๆเราได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ ใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นการ์ดระดับ RR ครับเพื่อนๆเฮ้ยสวยเลยนี่ครับเขาจะมีเขียนตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะเป็นระดับของเขานะครับเพื่อนๆเป็นการ์ด RR นะ การ์ด RR นี้จะมีให้สะสม17แบบนะครับเพื่อนๆนี่เราก็ได้มาแล้วแบบหนึ่งนะสวยเหมือนกันนะได้การ์ด RR มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว3ใบสุดท้ายเราจะได้การ์ดอะไรเอ่ยมาลุ้นไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆแล้วใบต่อไปเราก็ได้การ์ดใบนี้เลยครับ การ์ดธรรมดานะครับ ใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะเพื่อนๆและใบสุดท้ายได้การ์ดใบนี้เลยครับ การ์ดธรรมดานะแต่ละใบก็น่าสะสมเลยนะครับเพื่อนๆมาดูซองนี้กันนะครับเราจะได้การ์ดที่หายากๆหรือเปล่านะครับ ใบแรกเราก็ได้ใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ด ธรรมดาเหมือนกันนะครับกระดิ่งยักษ์ที่ระลึกนะครับ ใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดธรรมดาเพื่อนซ้ำอีกด้วยนะครับใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับ และใบสุดท้ายก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆเรามาลุ้นซองต่อไปเลยนะครับ ใบแรกเราได้การ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดธรรมดานะครับเป็นการ์ดมอสโนนะครับ ใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยเป็นการ์ดระดับ R นะครับเพื่อนๆฮากาเนลนะครับนี่วิบับสวยเลย ใบต่อไปจะได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะเพื่อนๆรู้สึกจะซ้ำนะ ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้เลยครับ นี่การ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆในหนึ่งซองถ้าเราได้การ์ดวิบวับแล้วที่เหลือน่าจะเป็นธรรมดานะเพื่อนๆใบสุดท้ายเราก็ได้การ์ดใบนี้เลยครับซ้ำด้วยนะครับสามซองสุดท้ายครับเพื่อนๆเราจะได้การ์ดวิบวับอีกหรือเปล่านะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะได้แต่เกลือนะซองนี้เราได้การ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆใบต่อไปได้การ์ดใบนี้นะครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับ 3ใบสุดท้ายเราได้การ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดธรรมดานะครับ ซ้ำอีกด้วย ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดธรรมดานะครับโดเรลสึนะครับอันนี้ใบสุดท้ายครับเราได้การ์ดอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆแล้วมาดู2ซองสุดท้ายนะครับในแต่ละซองจะมี6ใบนะเพื่อนๆเริ่มจากซองนี้ก่อนเลย แล้วมาดูกันนะครับว่า6ใบเขาจะเป็นแบบไหนนะเฮ้ยด้านหลังเขาไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดู เอาเหมือนกัน <laughs> ด้านหลังเหมือนกันใบแรกเราได้การ์ดใบนี้นะครับ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะครับโมจัมโบนะครับใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะเพื่อนๆ Red and Green นะ ใบต่อไปจะได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ
Okay.
ใบนี้เราได้การ์ดพลังพื้นฐานนะครับเพื่อนๆนี่ ใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ใบนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันนะครับใบสุดท้ายจะได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆโอ้ซองนี้เราได้การ์ดธรรมดาหมดเลยนะซองสุดท้ายครับเพื่อนๆเราจะได้การ์ดพิเศษหรือเปล่านะครับเราจะได้การ์ด rare ที่หายากๆหรือเปล่านะครับเพื่อนๆและใบแรกเราก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดโดลาเปียนนะครับเป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆใบต่อไปเราได้การ์ดใบนี้นะครับ
เฮ้ยวิบวับอีกแล้ว
เฮ้ยวิบวับแล้วเราได้การ์ดระดับ TR นะครับเพื่อนๆเฮ้ยมันเป็นอีกขั้นหนึ่งนะการ์ด TR จะมีทั้งหมด8แบบให้สะสมนะครับซึ่งใบนี้เราได้การ์ดลูซามิเนะนะครับเฮ้ยสวยเลย4ใบสุดท้ายนะครับเราได้การ์ดใบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับเพื่อนๆที่เหลือน่าจะเป็นธรรมดาหมดแล้วนะครับใบต่อไปเราได้ใบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดพลังพื้นฐานนะครับเพื่อนๆและ2ใบสุดท้ายเราได้การ์ดใบนี้นะครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่เราเปิดลุ้นกันไป 12 ซองนะเพื่อนๆ แล้วก็ได้การ์ด R การ์ด RR แล้วก็การ์ด TR นะเพื่อนๆ การ์ดแต่ละใบก็สวยทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆ น่าสะสมมากๆครับ เพื่อนๆนักสะสมการ์ดโปเกมอนก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเซเว่นเขามีโปรโมชั่นนะครับ มีจนถึงวันที่ 7 มีนาคมนี้นะครับเพื่อนๆ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ
Okay.
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย